สวัสดีนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่จังหวัดลำพูนนะฮะแล้วก็สถานที่ที่ผมกำลังจะพามาเที่ยวเนี่ยนั่นคือวัดพระธาตุหริภุญชัยนะครับ หรือว่าเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าวัดเจดีย์หลวงนั่นเองนะครับวัดพระธาตุหริภุญชัยนะครับเป็นวัดประจำปีนักษัตรละกานะครับใครเกิดปีละกาเนี่ยจะต้องมาไหว้พระธาตุหริภุญชัยนะครับเป็นวัดประจำปีเกิด เป็นความเชื่อทางโบราณนะฮะของทางล้านนาทางเหนือของเรานะเกี่ยวกับนักษัตรประจำปีวันเกิดนะครับแล้วที่สำคัญอีกชื่อหนึ่งเนี่ยบางคนเรียกว่าวัดพระธาตุเจดีย์หลวงเนาะอันนี้ก็ไม่ต้องแปลกใจกันนะฮะที่มานี่เล่าให้คร่าวๆให้ฟังมันเป็นตำนานนะต้องวงเล็บว่าคือตำนานนะครับตำนานมูลศาสนานะครับแล้วก็ตำนาน พระธาตุหริภุญชัยนะกล่าวว่าครั้งพุทธกาลนะครับพระพุทธเจ้าได้เสด็จมาบิณฑบาตในหมู่บ้านของเหล่าเม็กบุตรนะครับแล้วก็เสด็จไปเลียบน้ำนะแม่ละเมิงนะหรือว่าเรียกอย่างก็คือแม่น้ำปิงเราเนี่ยนะครับพวกแม็กนะครับก็ตามเสด็จนะครับจนมาถึงสถานที่แห่งหนึ่งนะทางทิศตะวันออกของแม่น้ำนะครับพระพุทธเจ้าก็ทรงปรารถนาที่จะนั่งประทับนะครับที่ริมแม่น้ำนะครับแล้วก็มีแผ่นหินนะครับผุดขึ้นมาจากดินนะฮะพระพุทธเจ้าก็ทรงวางบาตรและประทับเหนือแผ่นหินนั้นนะครับชมพูนาคราชนะครับแล้วก็พญากาเผือกนะครับออกมาจากป่าหิมพานต์นะครับก็มาเป็นโยงอุปถากนะครับแล้วก็มีรั้วผู้หนึ่งรั้วก็คือคนพื้นเมืองนะครับของทางภาคเหนือนะฮะถวายหมากสมอนะครับเมื่อพระพุทธเจ้าฉันหมากสมอเสร็จนะครับก็ซัดเมล็ดหมากสมอเนี่ยลงไปที่พื้นนะฮะแล้วเมล็ดหมากสมอเนี่ยก็หมุน3รอบติวติวติวเลยนะครับแล้วก็ได้ฝังพระเกศานะของพระพุทธองค์นะฮะแล้วก็เอาเม็ดสมอเนี่ยทับไว้นะครับ ก็มีพุทธยากรนะว่าภายภาคหน้าเนี่ย ตรงจุดที่มีการฝังเม็ดหมากสมอนะครับก็เมื่อพระอาทิตย์ ตียราชนะครับ เสวยราชเมื่อไหร่นะสถานที่อย่างเงี้ยจะกลายเป็นเมืองนครใหญ่นะครับก็คือนครหริภุญชัย เพราะว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยได้มาฉันหมากสมอที่นี่นะครับแล้วก็ที่ที่ฝังหมากสมอเนี่ยก็จะกลายเป็นที่ที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุนะครับของพระพุทธเจ้าแล้วก็คือพระมหาธาตุ ก็คือพระธาตุหริภุญชัยนั่นเองนะครับในปัจจุบันนั่นเองเป็นเรื่องเล่าเนาะเป็นตำนานนะครับแล้วก็ใน พระมหาธาตุเนี่ยก็จะฝังไว้นะครับมีกระดูกพระพุทธเจ้านะครับก็เป็นพระธาตุตรงอกนะฮะกระดูกนิ้วแล้วก็ธาตุย่อต่างๆนะครับจำนวน1 บาทเต็มๆเลยนะครับแล้วก็มีการนะครับบูรณะต่อมาตลอดนะครับตั้งแต่สมัยพญามังลายนะครับพญาแสนภูพญาคำฟูนะครับพญาเมืองมาพญาพระเจ้าติโลกนาถนะก็มีการบูรณะวัดเนี่ยต่อมาจนถึงปัจจุบันเลยนะครับก็ถือว่าเป็นวัดคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดลำพูนนะครับแล้วก็มีประวัติที่ยาวนานมากๆนะครับส่วนไอ้ปูชนียวัตถุนะฮะแล้วก็ถาวรวัตถุที่สำคัญในวัดนะก็ใครไปเที่ยวเนี่ยก็ดูนะฮะรอบๆเลย อย่างที่ผมเห็นบ้านด้านหน้าเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะฮะก็มันจะมีแต่ของเก่าๆนะมันเดินได้เพลินมากนะวัดนี้มีจุดสำคัญเยอะแยะมากมายเนี่ยผมจะแบบอาทิเช่นประตูโขนที่เราเห็นตอนต้นคลิปนะครับเดินเข้ามาต้องบอกว่าเป็นลวดลายของสัตว์ในหิมพานต์นะสวยงามมากแล้วก็จะมีสิงห์คู่ตัวใหญ่2ตัวนะครับตั้งอยู่ทางเข้าวัดเลยเด่นมากนะมีวิหารหลวงมีวิหารพระพุทธนะครับวิหารพระเจ้าทันใจนะฮะเนี่ยวิหารเนี่ยคนชอบมาขอพรกันเยอะมากนะครับวิหารพญาละโวนะครับหอถ้ำหลวงหอถ้ำหลวงสวยมากนะครับอยู่ข้างๆวิหารหลวงนะฮะหลังแดงๆใครเห็นก็ขึ้นไปดูได้นะครับหอกัสดานะครับวิหารพระบาทสี่รอยนะฮะพระบาทสี่รอยเนี่ยก็คือรอยพุทธบาทนั่นเองนะครับก็มันแสดงถึงว่านะครับ ศาสนาแล้วก็พระธรรมคำสอนเนี่ยได้เจริญเดินทางมาถึงที่นี่แล้วนะครับมันก็คือรอยเราไปเจอรอยพุทธบาทที่ไหนก็ต้องนึกว่า พระธรรมคำสอนเนี่ยได้มาถึงที่นะครับไม่ใช่ว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยเสด็จไปทุกที่แล้วก็ไปเหยียบเหยียบเหยียบว่าเป็นรอยนะเป็นการเข้าใจผิดนะครับแล้วก็มาถึงว่า เมื่อกี้ถึงไหนละพระบาทสี่รอยใช่ไหมนะฮะก็มีพระเจ้ากันเกลือนะครับวิหารพระไสยญาติวิหารพระเจ้าพันตนนะฮะแล้วก็มีสุวรรณเจดีย์สุวรรณเจดีย์นี่สวยมากนะครับเป็นเจดีย์เหลี่ยมนะฮะก็ไปดูได้ข้างๆองค์พระธาตุหริภุญชัยเลยนะครับ สวยงามมากครับวัดนี้วิหารพระเจ้ากัญชนะนะครับอุโบสถภิกษุณีมณฑปพระอัฏฐารสนะครับวิหารสะดือเมืองและที่สำคัญคือพิพิธภัณฑ์วัดพระธาตุหริภุญชัยนะไปดูกันได้นะครับวัดนี้บอกเลยว่าสวยจริงๆแล้วของเก่าใครที่ชอบศิลปะเหนือๆเนี่ยอย่างที่ผมเห็นในภาพเนี่ยที่เห็นอยู่คือบริเวณของระเบียงคดนะครับภายในวัดเนี่ยก็จะรวบรวมของโบราณนะครับแล้วก็พุทธรูปโบราณเก่าๆเนี่ยเต็มไปหมดเลยฮะแล้วก็จัดได้สวยงามมากนะครับวางเป็นระเบียบเรียบร้อยเลยแล้วก็จะมีคนมานั่งเรียนธรรมะกันนะครับมีสอนธรรมะด้วยมีคนมานั่งวิปัสสนาด้วยนะครับอันนี้เป็นพระธาตุจำลองนะองค์เนี้ยผมซื้อกลับมานะครับราคา จำไม่ได้แล้วแต่ซื้อมานานมากนะครับผมก็บูชาอยู่ที่บ้านผมตอนนี้ด้วยนะครับเนื่องจากผมเกิดปีละกาเนาะแล้วก็ไปไหว้ทุกปีทุกปีแล้วรู้สึกว่าเฮ้ย เช่าพระธาตุจำลองกลับไปสักองค์หนึ่งนะที่จริงไม่ได้บ้าเครื่องรางของขลังอะไรพวกนี้แต่เราเห็นเป็นพระธาตุจำลองนะแล้วเราก็เป็นพระธาตุประจำปีเกิดของเรานั่นคือปีละกานะครับเราก็อยากมีไว้บูชาที่บ้านเนาะก็เลย เช่ามานะฮะราคาน่าจะประมาณ 2,500 บาทถ้าจำไม่ผิดนะฮะนี่เราก็จะมีแบบซุ้มจำหน่ายพระเครื่องนะฮะตาดีได้ตาร้ายเสียนะอันนี้ต้องมีความรู้นิดนึงนะครับแล้วก็จะมีแบบของที่เขาแบบบริจาคมาให้ทางวัดหรือทางวัดก็เก็บสะสมนะพระพุทธรูปเก่าๆเยอะแยะมากมายเลยนะครับเอาเป็นว่าเดินทั้งวันเนี่ยบอกเลยว่าไม่หมดจริงๆนะครับมันมีหลายๆส่วนเลยนะฮะแล้วก็ อย่างช่วงแรกที่ผ่านเข้าไปในวิหารหลวงนะสำหรับพระประธานในวิหารหลวงนะครับชื่อว่าหลวงพ่อพุทธสิทธิ์นะฮะ พุทธสิทธิ์ธมณีศรี หริภุญชัยนะ พุทธศิษย์ มณีศรีหริภุญชัยนะครับเป็นพระประธานอยู่ในวิหารหลวงวิหารหลวงนี่เคยเกิดไฟไหม้ด้วยนะครับอย่างที่เห็นภาพในช่วงต้นคลิปเนาะก็จะเหลือแต่องค์หลวงพ่อเลยนะโบสถ์เบิดไปหมดเลยนะครับก็เกิดไม่ทันเหมือนกันเนาะโบสถ์เก่าน่าจะสวยมากนะฮะก็โบสถ์ใหม่ก็สวยอะสร้างได้สวยงามเหมือนเดิมนะครับอันนี้ก็เป็นแบบเชิงเทียนหัวเทียนต่างๆนะครับที่ตั้งเทียน ก็จะเป็นแบบ ของเก่าๆเต็มไปหมดเลยนะฮะอันนี้ก็คือหอธรรมนะครับสวยงามมากนี่เห็นไหมฮะเป็นแบบว่าหอธรรมหลวงนะฮะ สวยงามมากศิลปะเนี่ยลักษณะคล้ายๆหอธรรมที่ไหนที่วัดพระสิงห์นะครับผมว่าคล้ายๆกันที่วัดพระสิงห์ที่เชียงใหม่นะครับ นี่ลองเข้าไปดูนะครับเป็นแบบว่า สวยงามมากนะฮะ ต้องอนุรักษ์ไว้นะสิ่งพวกนี้นะฮะก็มีให้ดูค่อนข้างก็ต้องช่วยกันอนุรักษ์นะครับสวยงามมากนะครับเป็น ฝีมือของช่างโบราณที่แบบโอ้โหวิจิตรมากนะครับ หอธรรมโบราณเนี่ย สีแดงสดเลยนะครับผมก็เดินพาเดินทั้งวัดนะเดินแบบเดินเวลาผมไปเนี่ยผมก็ชอบไปคนเดียวเนี่ยเพราะมันได้ใช้เวลานะใครไปกับผมก็นั่งรอนานมากผมก็เลยแบบเกรงใจนะเพราะเวลาผมไปเที่ยวส่วนใหญ่ผมก็ชอบไปคนเดียวเงี้ยผมก็อยากถ่ายนู่นถ่ายนี่ของผมไปนะครับเนี่ยแล้วก็ที่เห็นอยู่ไกลๆนี่ก็คือองค์พระธาตุหริภุญชัยนะครับหรือพระธาตุลำพูนเรียกง่ายๆคือพระธาตุลำพูนแล้วกัน นะฮะ นี่เดินเข้ามาในอุโบสถนะครับเป็นวิหาร นะฮะแล้วก็จะมีรูปเคารพเยอะแยะเลยนะครับเป็นเรื่องราวรูปภาพนะครับ เป็นเรื่องราวพุทธประวัตินะฮะนี่เต็มไปหมดเลย เขียนให้ดูนะครับ สวยครับเป็นโบสถ์ที่คือมีหลายๆอย่างให้เราไปเดินดูนะครับบางทีแบบไปวัดพวกนี้เราต้องใช้เวลานิดนึงเนาะกับการเที่ยววัดบางคนไปเที่ยววัดแป๊บเดียวนะครับผมนี่อยู่เป็นวันเลยนะฮะก็เดินดูมันทั่วๆนะครับ เก็บ ได้เก็บหน่อยเก็บมาเพราะมันนานๆหรอกมันค่อนข้างจะไกลนะการเดินทางของเรามาแต่ละทีนะก็ต้องไม่คุ้มแต่วัดเนี้ยผมค่อนข้างจะเดินบ่อยมากเพราะผมอ่ะไปมาแบบวิหารพระเจ้าละโวนะครับ วิหารเจ้าละโวนะฮะก็จะมีนี่รูปปั้นนะครับ ด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาด้านขวานี่ จำไม่ได้ว่าใคร <laughs> ต้องขอโทษด้วยนะฮะลืมชื่อจริงๆแต่องค์นี้น่าจะทุกคนน่าจะรู้จักกันดีนะครับก็คือเจ้าแม่จามเทวีนั่นเองนะครับ ก็เป็น บุคคลที่ทางลพบุรีนะครับหรือว่าทางไม่ใช่ลพบุรีเป็นคนลพบุรีนะฮะที่เขามาจากละโวนะครับต้องพูดอย่างนี้แล้วก็มาปกครองนครหริภุญชัยนะครับที่จังหวัดลำพูนเป็นค่อนข้างเป็นที่เคารพนะครับของคนในจังหวัดลำพูนแล้วก็ใกล้เคียงนะครับเจ้าแม่จามเทวีนะฮะ ก็นี่แหละครับเก็บมาให้ดูเนาะความสวยงามนะต้องไปเที่ยวกันเองนะดูในรูปเนี่ยมันก็เห็นแค่นี้มันบรรยายไม่ถูกว่าของจริงมันสวยมากนะครับแล้วความปราณีตของช่างเมืองเหนือเนี่ยบอกเลยว่าไม่แพ้ใครแน่นอนนะครับมาดูนี่ก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์นะครับอันนี้เป็นวิหารพระเจ้าทันใจนะฮะไม่รู้องค์ไหนเหมือนกันเนาะเต็มหมดเลยนะฮะก็ไปขอนะแต่จริงๆเรื่องพวกนี้ก็ ขึ้นอยู่กับตนนะฮะอัตตาหิตโนนาโถตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนะครับ อยากได้อะไรก็ทำเอาเองนะฮะดีที่สุด พระก็ช่วยได้แค่เป็นแรงธรรมะนะครับเป็นแค่หลักในการดำเนินชีวิตนะครับไม่ให้ออกนอกลู่นอกทางนะฮะอันนี้ก็สวยมากนะครับพระสุวรรณเจดีย์ที่ผมเล่าให้ฟังนะเป็นเจดีย์เหลี่ยมเห็นไหมคล้ายๆกับที่วัดจามเทวีเลยนะครับอยู่ใกล้ๆกันใครมีเวลาว่างก็หลังจากเที่ยววัดพระธาตุหริภุญชัยเสร็จเนี่ยก็ไปเที่ยววัดเจ้าแม่จามเทวีได้นะครับอยู่ไม่ไกลกันเลยนะฮะเลยคุกไปนิดนึงนะฮะมันเราจะขับผ่านคุกมาเนี่ยถ้าใครมาเส้นเชียงใหม่เนี่ยก็จะง่ายมากเลย นะผมก็จะใช้เส้นนี้เป็นประจำเส้นหางดงนะครับแล้วก็ตัดเข้าลำพูนเนี่ยขับแป๊บเดียวรถไม่ติดด้วยนะครับแต่ก็จะแบบเลาะทางนิดนึงนะฮะต้องคนแบบชำนาญเส้นทางหน่อยก็จะเดินทางง่ายนะครับ นี่เป็นหลวงพ่อแดงนะฮะ เห็นไหมองค์ก็จะเป็นแบบจีวรสีแดงนะครับ สวยงามมากบอกเลยนะครับศิลปะทางภาคเหนือเนี่ยนะฮะก็วันนี้ก็พามาเที่ยวประมาณนี้ใครเกิดปีละกานะอย่าลืมไปไหว้นะครับวัดพระธาตุหริภุญชัยนะครับที่จริงอ่ะจะพาเข้าไปในพระอุโบสถด้วยนะครับแต่ว่าวันนี้พระอุโบสถเนี่ยมีการใช้งานนะครับมีการอุปสมบทของนาคนะครับก็เลยเข้าไปถ่ายไม่ได้นะฮะแต่เดี๋ยวจะเก็บภาพข้างนอกมาให้ดูนิดนิดหน่อยๆแล้วกันนะครับแต่น่าเสียดายปกติผมจะเข้าไปไหว้พระในพระอุโบสถนะครับแต่ว่าวันนี้เขามีการบวชนาคกันนะฮะอันนี้เป็นพระบาทสี่รอยนะครับรอยพุทธบาทอย่างที่เล่าให้ฟังนะฮะก็ได้แสดงนะครับถึงว่าพระพุทธศาสนานะครับได้มาถึงที่นี่แล้วนะครับก็เป็นหลักชัยในชีวิตนะครับให้ดำเนินทางด้วยเส้นทางนะฮะ นี่นะครับเส้นทางธรรมนะครับอยู่ในมรรคแปดนะประมาณนี้นะครับอันนี้เป็นพระอุโบสถนะครับที่จะพาเข้าไปดูแต่ว่าเขากำลังบวชนาคกันเห็นไหมสาธุอนุโมทนาบุญด้วยนะครับมีการบวชนาคนะเลยไม่ได้เข้าไปดูนะต้องขอโทษด้วยนะครับไม่ได้เก็บรูปพระอุโบสถมาให้ดูนะครับอันนี้คือวัดพระธาตุหริภุญชัยนะครับจังหวัดลำพูนใครอยู่ใกล้ๆหรือว่าใครเกิดวิรกานะสักครั้งหนึ่งนะครับไปเที่ยวนะเป็นหนึ่งวัดที่แนะนำกันนะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผมอย่าลืมนะฮะเดี๋ยวจะพาไปเที่ยวที่อื่นอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับเมืองไทยนี่ที่เที่ยวเยอะมากนะฮะสวัสดีครับ